สวัสดีค่ะเก่งกี้ค่ะจาก c h anel n youtube นะคะโปรโมชั่นฟอร์ดไปเก่งกี้ค่ะผมกอฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel youtube กอฟโปรโมชั่นฟอร์ครับวันนี้กลับมาพบกับเรา2คนอีกแล้วนะคะมาพูดถึงความแตกต่างนะคะในส่วนของตัว nixgen ford ranger นะคะวันนี้พามาพบกับรุ่นว i t แท็นั่นเองค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะแบ่งเป็นสีรุ่นย่อยด้วยกันนะคะหลักๆก,ก็จะเป็นตัวเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่นั่นเองในส่วนของตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะจะเป็นเกียร์นะคะ6สปีดค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นเกียร์ธรรมดาและกเกียร์ออตโต้เกียร์ธรรมดาค่ะราคาจะจำหน่ายอยู่ที่999,000บาทค่ะและเกียร์ออ,ตโ,อโต้นะคะ1 4 9 0 0 0บาทค่ะสำหรับตัวเทอร์โบเดี่ยวนะคะให้แรงม้าสูงสุด170แรงม้าค่ะแรงบิด4 5นิวตันเมตรมาต่อที่เทอร์โบคู่ค่ะเทอร์โบคู่นะคะมีให้เลือกนะคะเป็นขับ2และขับ4ค่ะเป็นเกียร์นะคะอัตโนมัติ10สปีดค่ะสำหรับตัว ขับ2นะคะราคาจะจำหน่ายอยู่ที่1ล้านค่ะ1,59,000 0บาทค่ะแล้วก็ตัวขับ4ค่ะ 1,299,000าน0บาทค่ะสำหรับตัวเทอร์โบคู่นะคะให้กำลังแรงม้าค่ะสูงสุด210แรงม้าค่ะแรงบิด500นิวตันเมตรนะคะแล้วก็สำหรับรุ่นนี้ค่ะมีสีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด6สีเลยค่ะแบ่งเป็นสีปกติ3สีและสีพิเศษ3สีค่ะสีปกติสำหรับรุ่นนี้จะเป็นตัวสีบรอนสีเทาสีดำนะสีพิเศษจะเป็นตัวสีขาวมุกค่ะสีเหลืองแล้วก็สีส้มค่ะ สีพิเศษนะคะราคาตัวรถจะบวกเพิ่มนะคะ10,000บาทนั่นเองค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะให้พี่กอบนะคะพูดถึงดีไซน์นะคะในส่วนของตัว n e x t g e นนะคะว่าภายนอกและภายในคร่าวๆละกัน,นกเนาะภาพรวมนะคะว่าแตกต่างกันยังไงแล้วก็มีข้อแตกต่างยังไงในตัวรุ่นของเขาเพราะว่ามันมีรุ่นย่อยเยอะเหลือเกินนะคะอ่ะเดี๋ยวไปฟังพี่ก๊อปเลยค่ะครับก็เหมือน มาดูที่ตัววายแท็กนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากภายนอกที่เราเห็นนะครับก็ทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็จะมาคุยเรื่องอุปกรณ์แล้วกันะครับที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานก็ตัวนี้นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับล้อนะครับก็จะเป็นล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับแล้วก็ไฟหน้านะครับไฟท้ายไฟตัดหมอกเป็น LED ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีบันไดเหยียบนะครับข้างท้ายกระบะนะครับตัวนี้ก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับ สปอร์ตบาร์นะครับก็เป็นดีไซน์ใหม่นะครับเป็น2ชั้นนะครับมีอลูมิเนียมขึ้นมานะครับแล้วก็เราหลังคานะครับที่ยึดติดกับตัวรถนะครับก็จะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวเราหลังคาเนี่ยจะมีตัวไว้สําหรับใส่แหลกนะครับพาดของมีอยู่แล้วนะครับตัวนี้มีช่องให้อยู่แล้วนะอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะครับไลเนอร์เป็นดีไซน์ใหม่ แล้วก็มีไฟนะครับ12โวลต์ที่ไลเนอร์แล้วก็มีไฟ230โวลต์นะครับที่ตัวไลเนอร์เพิ่มเข้ามานะครับตัวนี้ก็จะมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับฝั่งที่ใต้โลโก้นะครับก็ยังคงคอนเซ็ปต์เดิมนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับแต่ที่อัปเกรดเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นถุงลมนิรภัยนะครับตัวนี้มีทั้งหมด7จุดนะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มมานะครับแล้วก็กระจกมองหลังนะครับก็เป็นตัดแสงอัตโนมัตินะครับพร้อมช่องเสียบ USB นะครับไว้สำหรับ นะครับเหมือนเดิมมีกุญแจรีโมทนะครับแล้วก็เป็นปุ่มพุสสตาร์ทนะครับป่มะไรลยไฟฟ้านะครับปรับได้สีทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีแอเด็กทีฟพุซคอนโทรลมาให้จอหลังปงมาลัยนะครับขนาด8นิ้วนะครับแล้วก็มีแท่นชาร์จไร้สายให้ไวเลสชาร์จถูกต้องครับแอร์หน้าเป็นอิสระแยกซ้ายขวามีแอร์หลังด้วยนะครับแล้วก็มีช่องเสียบไฟบ้านนะครับ230โวลต์นะครับที่ ห้องโดยสารข้างหลังก็เป็นสีดาเดินได้นะครับก็เป็นสีส้มนะครับก็เป็นสไตล์ว t แทนะครับแล้วก็จอกลางนะครับก็เป็นขนาด12นิ้วค่ะสิงสี่รองรับระบบโทรฉุกเฉิน1669นะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วก็มีระบบ f o r d p a s s Connect มาให้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าครบคันก็ตามสไตล์ว t แทนะครับหรูหลาครบนะครับเป็นตัวท็อปของเรา เขาก็จะมาแจากแจงเรื่องของตัวรายละเอียดแล้วกันนะครับว่าเทอร์โบเดี่ยวนะครับกับเทอร์โบคู่ต่างกันอะไรนอกจากเรื่องของเทอร์โบเกียร์ นะครับแล้วก็แรงมาแรงบิ่นจริงๆจะบอกก่อนนะคะว่ารายละเอียดอะค่ะมันค่อนข้างเยอะเลยเนาะเดี๋ยวยังไงค่ะวันนี้จะผออนุญานนะคะเอาเป็นแบบภาพรวมคร่าวๆหลักๆเนาะอ่าอ่าระบบหลักๆละกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าพี่ๆท่านใดนะคะต้องการรายละเอียดค่ะเพิ่มเติมสามารถทักสอบถามนะคะที่ช่องทางการติดต่อที่ทิ้งไว้หรือสามารถโพสนะคะถามใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะโอเคเชิญเลยค่ะครับก็ เทอร์โบเดี่ยวนะครับผมเอาตัวขับ2อก่อนนะครับเทอร์โบเดี่ยวขับ2กับเทอร์โบคู่ขับ2นะครับสิ่งที่ต่างกันก็ต้องมีทั้งหมดนะครับสิบเอ็ดระบบด้วยกันนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์หน้านะครับอะแด็พทีฟนะครับพุทธคอนโทรลนะครับรักษาความเร็วแบบรักษาระยะห่างนะครับแล้วก็เป็นสต็อปแอนด์โก้ด้วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนสต็อปแอนด์โกถูกต้องครับระบบเปิดปิดไฟสูงนะครับเป็นอัจฉริยะนะครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับพร้อมตรวจจับคนเดินนะครับแล้วก็เตือนการชนหน้านะครับ ควบคุมลดให้อยู่ในเลนนะครับแล้วก็ระบบตรวจับจุดบอดนะครับและตรวจจับนะครับขนาดออกจากช่องจอดนะครับตัวนี้กล้อง360องศาจะมีอยู่ในตัวใบเทอร์โบนะครับแล้วก็ระบบป้องกันการชนเมื่อถอยนะครับแล้วก็ระบบช่วยหักพวงมาลัยนะครับเพื่อเลี่ยงกันปะทะ11ระบบนี้นะครับจะมีอยู่ตัวใบเทอร์โบนะครับอาจจะมีอยู่ในตัวใบเทอร์โบแล้วตัวใบเทอร์โบขับ2ขับ4ต่างกันยังไง ไบเทอร์โบขับ4นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ m a t i ิก LED นะครับมีระบบนะครับปรับมุมแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็มีระบบนะครับป้องกันไฟแยงตานะครับให้สำหรับลูกค้า HDC นะครับลงทางลัดชันนะครับตัวนี้ก็อยู่ในระบบขับ4อยู่แล้วนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเทเลนเมเนตเมนต์นะครับสำหรับเลือกโหมดการขับขี่ตัวนี้3ระบบนี้นะครับที่มีมากกว่าจะอยู่ในตัวขับ4นะครับโอเค แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปพูดในส่วนของตัวแพ็กเกจเสริมเนาะว่าพี่พี่สามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้ไหมและราคาเท่าไหร่นะคะสำหรับตัว Next Gen Ranger ร i t e ทนะคะถ้าจะซื้อแพ็กเกจเพิ่มนะคะมันมีรายละเอียดเล็กๆอยู่นิดนึงเนาะสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้ค่ะในราคา50 0 0มบาทอ่า แต่ว่าจะต้องเป็นในส่วนของตัวขับ2เกียร์ออโต้เท่านั้นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะจะเกียร์ธรรมดาซื้อไม่ได้นะครับจะสามารถซื้อแพ็กเกจเสริมได้นะคะเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟพูดคร่าวๆนะคะในส่วนของภาพรวมนะคะระบบของแพ็กเกจนะคะว่า50,000บาทที่เสียไปเนี่ยได้อะไรบ้างค่ะก็ซื้อได้ขับ2เกียร์ออโต้นะครับก็50,000บาทบางคนบอกกูเยอะกว่าตัวสปอร์ตอีกตั้งส0 0 0มื่นะครับตัวสปอร์ตเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเกียร์ออโต้เนี่ยจะเพิ่มมา5ระบบ นะครับแต่ถ้าเป็นตัว i Tag เนี่ยเพิ่มทั้งหมด11ระบบด้วยกันคือ11ระบบที่เดิมในตัวเทอร์โบเดี่ยวไม่มีนะครับที่ก๊อฟได้พูดไปนะครับถ้าใครซื้อแพ็กเกจได้หมดทั้งหมดนั่นเลยได้ทั้งหมด11ระบบเลยกล้อง3ละ60องศาก็มีมานะครับต้องบอกเลยนะครับว่าครบนะครับ11ระบบพูดถึงห0 0 0 0่นะใช่ถ้าเกิดเราราคารถเนี่ย1 4 9 0 0ลบาทถ้าเราซื้อแพ็กเกจเพิ่มห้า0 0 ราคารถจะอยู่ที่หนึ่ง0้านบาทนะครับซึ่งจะมีส่วนต่างกับตัวขับ2เทอร์โบคู่เนี่ย60,000บาทแล้วมันดีตรงไหนรูไหมคะตัวแพ็กเกจเสริมตัวนี้เราไม่ต้องจ่ายเงินก้อนไงใช่ปหใเราสามารถเอาตัวราคาแพ็กเกจเสริมเนี้ยค่ะห้าหมบาทไปรวมอย่างที่พี่กอลพูดไปไปรวมกับตัวราคารถลูกค้าท่านใดที่จัดไฟแนนซ์ก็สามารถก็าไปเป็นล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาทใช่ก็เป็นยอดจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้ก็ คุ้มผมต้องบอกว่าคุ้มนะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะทําให้ลูกค้าเลือกก็คือเหมือนที่บอกครับส่วนต่างหกหมื่นระหว่างเทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่มีต่างกันแค่เรื่องของเทอร์โบนะครับเกียร์จากหกเป็นสิบแรงม้าแรงบิบแค่นี้ใช่ก็อยากให้ลูกค้าเลือกพิจารณาดูว่าชอบแบบไหนอันนี้เราพูดถึงกรณีของรถขับสองชอบแบบไหนแล้วก็แบบไหนที่จะตอบโจทย์ตอบโจทย์กับการใช้งานของเรามากกว่าค่ะใช่ครับแล้วก็ อย่างหนึ่งที่สําหรับรุ่นขับสีอย่างเดียวนะครับที่ซื้อได้ก็คือโลหะใต้ทองเครื่องก็คือการกระแทกใต้ทองเครื่องนั่นเองอนะครับตัวนี้ก็จะมีขายสําหรับรถที่เป็นขับสี่ทุกรุ่นในราคา5้0 0นบาทนะครับก็จะมีแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ขอบอกกันอีกครั้งหนึง่งในส่วนของเรื่องวาลัปนตีนะคะในการรับประกันตัวรถค่ะเดิมแล้วค่ะก็จะรับประกันอยู่ที่3ปีหรือ10,000แสโลเนาะแต่ว่าตัว Next Gen ค่ะ Next Gen ทั้ง Ranger และ Everest ค่ะตัวรับประกันตัวรถนะคะจะ เพิ่มนะคะจากสามปีเป็นห้าปีนะคะหนึ่งแสห้าหมื่นโลค่ะตัวนี้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มด้วยต้องครับเป,เป็นการรับประกันมาตรฐ,ฐานนะครับก็ลูกค้าก็ตัดสินใจดูเนาะอย่างเราทาคลิปมาเพื่ออยากให้ลูกคา้าเพราะว่าตอนนี้เห็นลูกค้าหลายท่านถามมาว่าซื้อตัว<ม>ไหนดีต่างกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ<ม>เราก็มาแจกแจงให้รู้ว่าจริงๆแล้วในรายละเอียดเนี่ยห้าหมื่นเนี่ยเพิ่มเติมอะไรนะครับส่วนต่างห0หมื่นบาทต่างที่อะไรนะครับก็หวังว่า คลิปนี้จะได้ประโยชน์นะครับสำหรับใช่สำหรับการตัดสินใจซื้อรถนะครับแล้วก็ลูกค้าท่านใดสนใจฟอร์ดนะครับแบบไม่สะดวกไปในงานนะครับก็สามารถโทรนะครับโทรหาน้องเก่งก็ได้หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับบอกหน่อยว่าในการซื้อออนไลน์อะค่ะเรายังไม่เคยเจอหนะกกันเนาะมีความปลอดภัยหรืออะไรยังไงบ้างคะเป็นการการันตีให้กับคุณค้าก็จองออนไลน์นะครับอย่างของบริษัทพวกผมเนี่ยโอนเงินจองเข้าบริษัทโดยตรงนะครับ อ่าวันจองเข้าบริษัทโดยตรงนะครับเออมีตัวตนจริงนะครับลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับอ่าน,นี้ต้องบอกก่อนเลยครับปลอดภัยแล้วก็จัดไฟแนนซ์ลแล้วก็มีบริการถึงที่นะครับลดลงถ่ายรูปอัปเดตอัปเดตการแต่งนะครับเรามีมาให้ลูกค้าตลอดนะครับได้รถใหม่อ่าวารันตีครบนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าอัปเดตตลอดอยังถึง วันส่งมอบใช่ค่ะแล้วส่งมอบถึงที่ถ้าลูกค้าท่านใดค่ะยังไม่เคยเจอเราสองคนนะคะสามารถไปติดตามนะคะผลงานที่ผ่านๆมานะคะได้ที่ช่องทางการติดต่อนะคะที่ทิ้งไว้ให้ ในคลิปนี้แล้วนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะแล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลสอบถามโปรโมชั่นและเงื่อนไขต่างๆค่ะยินดีให้คำปรึกษาพีพ่ๆทุกๆท่านเลยฝากพีพ่ๆทุกๆท่านค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะแล้วจะมาอัปเดตค่ะในส่วนของ EP หน้านะคะก็จะเป็นคิวของตัว next gen ค่ะ Ford Everest นั่นเองแต่ไม่บอกว่าเป็นรุ่นไหน ให้กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้แล้วกันเนาะแล้วยังไงมาพบกันในคลิปหน้านะคะยังไงคลิปนี้ไปก่อนนะคะหวังว่าพี่ๆทุกท่านคงจะได้ประโยชน์นะคะสำหรับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่มาก